สวัสดีครับ สถานีพยาบาลนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต การเลี้ยงปลาทองในอ่างบัวนะครับ บางคนคิดว่าเลี้ยงปลาทองต้องใช้ออกซิเจนไม่จริงเสมอไปนะครับ เราสามารถเลี้ยงในอ่างบัวหรือ เลี้ยงใน บ่อธรรมชาติได้นะครับ ซึ่งปกติตอนที่เขาขายเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงอยู่ในบ่อธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ นี่สิงห้าสีนะครับ ตัวนี้จะเลี้ยงสิงอยู่ห้าตัวนะครับ ก็เลี้ยงลงไปในอ่างบัวเลยนะครับ โดยไม่มีสาหร่ายอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวจะแหวกใบบัวให้ดูนะครับ ว่า มันมีจริงไหมนะครับ มันจะเป็นแสงนิดนึง มองไม่เห็นน่ะ ทำยังไงจะมองเห็น <laughs> จะใช้เทคนิคไหนเอ่ย คือปลาทองก็จะชอบหลบใบบัวกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม สามตัวตรงนี้ สี่ตัว นี่เอามือป้องอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีสิงห้าสีแล้วก็มีสิงสี สีทองนะครับ แล้วก็มีสิงสีขาวอีกตัวหนึ่ง อยู่ในนี้ นี่สิงสีขาว นะครับ ก็ในนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ในอ่างบัวหลวงเนี่ยผมปล่อยไปน่าจะหนึ่งสัปดาห์แล้ว แต่ว่ามันจะมีสาหร่ายพวกนี้ นะครับ ก็ ผมก็จะเอาออกเรื่อยๆ เพราะว่า สาหร่ายพวกนี้เนี่ยมันจะเยอะแล้วปลามันจะว่ายน้ำยาก แต่ ข้อดีของเขาคือสาหร่ายสีเขียวก็คือ ดูดซับแสง ดูดซับปุ๋ยในดิน แล้วก็ เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้คือปลูกมาตั้งแต่แรกเลย Action พอจะถ่ายปลาเข้าไปหมด โอ้ย ตายแล้ว อ่ะ มาแล้วนะครับ นี่คือปลาที่เราเลี้ยง มาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เลี้ยงตั้งแต่ตัวเท่านี้ เท่านิ้วก้อย ซื้อมาตัวละห้าบาทนะครับ ตอนนี้ก็โตน่าจะประมาณนิ้วโป้งละ เพราะว่าคือบ่อน้ำมันแคบนะครับ แล้วก็ เอ่อ เราบางทีเราก็ไม่ได้ให้อาหารบ้างนะครับ ให้ ส่วนใหญ่จะให้ตอนเช้านะครับ เป็นอาหารพวกเนี้ย อาหารแบบนี้จะประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อพวกซากุระซื้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าซื้ออย่างนี้มันก็เป็นอาหารกบเล็กอะไรเงี้ย มันก็ตกกิโลละ เอ่อ สามสิบสองบาท กิโลหนึ่งได้เยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปลาก็จะว่ายได้ปกติเลย ไม่ต้องใส่ออกซิเจนนะครับ แต่ว่า อาจจะต้องมีตัวช่วยก็คือมีสาหร่ายพวกนี้ เขาเรียกสาหร่ายอะไรอ่ะ ว่าจะสาหร่ายหางกระรอกไหม ไม่น่าใช่นะครับ ก็มีสาหร่ายพวกนี้ ลอยอยู่ในน้ำ ในอ่างก็จะมีสาหร่ายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อย่าใส่เยอะก็ออกเรื่อยๆนะครับ มันก็จะช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำ ดูดซับแอมโมเนียในน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้น้ำสะอาดขึ้น แต่ว่าบางคนก็จะกังวลว่ามีดินมีตะกอนข้างในเลี้ยงปลาได้ไง คือธรรมชาติของปลาคือกินดินกินอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ บางคนบอกว่าเลี้ยงปลาตู้ต้องสะอาดอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าของเราเนี่ยคือเราเราไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะครับ ปลาที่เราซื้อมาก็ราคาถูกนะครับ ถ้าเกิดว่าปลามันถึงอายุขัยตายแล้วก็ไม่ได้เสียดายมากนะครับ ก็เลี้ยงให้มันดุกดิกดุกดิกในน้ำน่ารักดีนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าปลาเนี่ยเลี้ยงได้จริงใน อ่างบัวนะครับ ไม่ต้องเติมออกซิเจนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ